มองย้อนกลับไปแล้วเรารู้สึกยังไงเพราะเราเป็นเน็ตไอดอลคนแรกของเมืองไทยอ่ะ
ค่ะเขาขนานนามแบบนั้นค่ะคุณอา
น่าจะเป็นคนแรกนะ อะไรนะ
เขาขนานนามให้หนูเป็นคนแรกเพราะแก่ที่สุดค่ะ
<laughs> ไม่แก่แต่เป็นเพราะในยุคนั้นเป็นยุคที่โซเชียลมีเดียเพิ่งจะเริ่มมีอย่างเป็นเรื่องเป็นราวพวกเราก็ไม่ค่อยรู้จัก
ค่ะ
Facebook ยังไม่มีด้วยซ้ำไปในตอนนั้น
ค่ะใช่แต่ก่อนจะเป็นไฮไฟว์ค่ะ
โอ้ยุคไฮไฟว์
ยุคตั้งแต่อินเทอร์เน็ตเป็นโมเด็มอะที่แบบตื้อ <laughs> ใช่ประมาณนั้นค่ะ เอ็นค่ะ
MSN แล้วก็อะไรต่ออะไรในยุคนั้น
ค่ะ
บอลลูนก็เริ่มเล่นโซเชียลมีเดียตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะก็มีเล่นบ้างค่ะ
อืมแล้วก็กลายเป็น จุดเริ่มต้น ของบอลลูนเลยใช่ไหมที่ก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงได้ตอนนั้นพอหลังจากที่ มีหน้าของตัวเองที่ไปเล่นอยู่ใน High Five ในMSN แล้วก็มันมีอะไรกันตอนนั้นยุค
สมัยนั้นหนูถ่ายแบบค่ะ เป็นแบบนิตยสารวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะของ
อ่า
Bakery Music พอดีมีพี่เขาติดต่อมาแล้วหนูก็แบบเออลองดูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบมีคนเอารูปไปแบบในเว็บไซต์ต่างๆค่ะ แต่ก่อนจะมีเว็บแบบ สนุกกระปุก
อ่า
ประมูลอะไรแบบประมาณนั้นค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็พอคนลงก็แบบเออมีคนอื่นเขาก็แบบรู้จักแชร์ต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย High Five กระปุกสนุกนะฮะไปดูภาพนะฮะนี่ฮะคุณบอลลูนสมัยเด็กๆน่ารักมาก
โอ้ยปีแบบ2000อ่ะ
<laughs>
22 23ปีแล้วค่ะ
ยี่สิบ 22 ปีแล้วนี่คือนิตยสารนะฮะ
อืมเด็กมาก
นี่คือจากในหนังเปล่าหรือว่าถ่ายแบบ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เซ็นสัญญาค่ะอันนี้เซ็นสัญญาอยู่
อ๋ออันนี้ภาพจริงเซ็นสัญญาจริงอ๋อใส่ชุดนักเรียนไปเซ็นสัญญา
ใช่ค่ะเซ็นสัญญาใช่ค่ะ
กับ Bakery Music เลยฮะตอนนั้น
ใช่ค่ะ Bakery Music ค่ะ
โอเคฮะ เนี่ยฮะเด็กๆครับ <laughs>
โอ้ย
เล่นเทนนิสด้วยใช่ไหมฮะอ่าฮะ เอาละครับนี่ฮะในยุคโน่นนะครับ
ค่ะ
เป็นภาพสมัยก่อน ฮอตมากฮอตขนาดว่ามีคนมาดักรออยู่หน้าบ้านเลยเหรอตอนนั้น
ค่ะก็มีค่ะมีคนมาหน้าบ้านบ้างมีโทรเข้าเบอร์บ้านแต่ก่อนจะต้องมีเบอร์บ้านเพราะว่า <laughs> แต่ก่อนยังไม่มีมือถือเท่าสมัยนี้เนาะ
อ่ะถูก
ใช่ค่ะก็มีคนโทรมามีคนแบบมาหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีค่ะ
เขารู้ว่าเบอร์ของบอลลูนนั้น
ไม่รู้ค่ะอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันรู้ได้ไงคะ
<laughs> เดี๋ยวนะ มันสมัยก่อนมันมี สมุดโทรศัพท์ใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
Yellow Pages เออหรือเปล่าแต่
พูดไปแล้วเด็กสมัยนี้รู้จักไหม Yellow Pages
รู้จักไหม <laughs> Yellow Pages
ค่ะ
สมัยก่อนแล้วก็สมุดโทรศัพท์ที่มีรายชื่อของอาจจะเป็นชื่อคุณพ่อหรือเปล่านามสกุล
น่าจะเป็นอย่างนั้นเขาดูจากนามสกุลมั้งคะเพราะว่าบ้านญาติหนูก็โดนเหมือนกัน
เอาคิดว่าเป็นบ้านบอลลูน
ใช่ค่ะ
ก็นามสกุลนี้ตั
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
นไพเราะนี่แหละใช่ไหมอ๋อโอ้ก็โทรเขาโทรเข้าไปทำอะไรจะพูดอะไรหมายความโทรเข้าไปพูด
ค่ะ เขามาดีนะคะเขาไม่ได้มาแบบรุนแรงใส่เราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาดีเขาก็แบบเออติดตามผลงานนะนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ
จะจีบว่างั้นเถอะ
ไม่เชิงอย่างนั้นนะคะเป็นเหมือนกับเหมือนแต่ก่อนอ่ะเขาจะมีส่งจดหมายมาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกับแนวจดหมายแต่เป็นทางโทรศัพท์ค่ะ
อืม อืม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 เอาพูดถึงจะจีบเราก็ไม่เคยรู้เรื่องชีวิตความรักของบอลลูนเท่าไหร่นี่พูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้เลยค่ะคุณอา
มี แฟนอะไรยังไงในช่วงนี้
หนูเหี่ยวเหมือนหัวใจหนูเลยค่ะตอนนี้
อะไรนะ
<laughs> คือมันแย่มากเลยค่ะ
อะไรเยอะมะ
ไม่มีเลยค่ะอันนี้หนูเปิด เหมือนกับที่เมื่อกี้หนูขอข้อมูลจากโรคหัวใจอันนี้หนูเปิดรับสมัครได้ไหมคะ
รับสมัครแฟน
<laughs> ได้ไหมอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่มีเลยค่ะคุณอา
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงค่ะ หนูยังรู้สึกว่าแบบคุณหมอหนูยังตายไม่ได้เพราะว่าถ้าหนูตายไปแบบนี้คือหนูตายคนเดียวเลย
สาวสุ
<laughs> ไม่มีใครเลยค่ะ
ไม่มีแฟนมาโดยตลอดเหรอ
ใช่ตอนนี้คือไม่มีเลยค่ะ
เอาตอนนี้คือไม่มี
ณตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ
เออโสดมากี่ปีละ
โสดมาพักนานแล้วค่ะ
ว่างมากี่ปี
พักมานานแล้วค่ะ
พักมา 5 เดือนประมาณ
ไม่ถึงเกินค่ะเกินค่ะ
เกิ นประมาณไม่ถึงเออโอเคเอาเป็นว่ายังโสดนะฮะสมัครครับรับสมัครรับสมัคร
ใช่ค่ะ inbox ได้ค่ะเหมือนกับแนะนำคุณหมอ
<laughs> อันนี้แหละครับ
หนูพูดเล่น
ด้วย พูดจริงก็ได้ไม่เป็นไรแหม